ก็เลย พี่ครับพี่ขับรถบรรทุกทรายใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
แล้วเบื้องต้นพี่ขับมาแบบไหนอะครับ
ผมก็วิ่งซ้ายมาแบบปกติเนี่ยครับ
แล้วเกิดเหตุยังไงบ้างครับพี่
วิ่งมาปุ๊บเขาก็มาชนหน้าผมเลยรถเลยปัดเข้าเสาไฟฟ้าเลยครับ
อ๋อรถกระบะเขาปัดหน้าพี่อะครับ
ครับครับเขาชนหน้าผมครับผม
แล้วพี่ก็เสียหลักพลิกคว่ำ
ครับ ก็ผมเสียหลักก็เลยชนเสาไฟฟ้าเนี่ยแต่รถเขาพลิกคว่ำครับ
อ๋อ อ๋อครับครับพี่
เขาก็บอกว่า
เบื้องต้นที่เกิดเหตุมีรถกี่คันครับ
รถสองคันครับ เป็นรถ สี่ล้อใหญ่สองคันเลยครับ
เขาขับมายังไงครับ
เขาขับมารถที่พลิกคว่ำ เบื้องต้น รับแจ้งจากคนขับว่าเขาขับมาแล้ว ประตูข้างหลังที่ปิด เปิดออกมาเขาเปิดออกมาแล้วก็กระแทกคันนี้คันนี้ก็หักหลบ คันที่ชนเสาไฟฟ้าหักหลบแล้วเขาก็บอกว่า มันเขาประมาท
แล้วเบื้องต้นจะใช้เวลานานในการจัดการนี้ไหมครับ
เบื้องต้นนะครับ รับแจ้งจากการไฟฟ้า จะต้อง เอารถมาจับเสาก่อน พอจับเสาเสร็จแล้วต้องขุดออกจะใช้เวลาประมาณสัก3 ถึง 4 ชั่วโมง
ตอนนี้การจราจรเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้การจราจรหนาแน่นครับติดขัดหมด ครับ
ครับครับผม
เราก็อำนวยความสะดวกการจราจรจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกการจราจร ในพื้นที่ เพราะว่ารถมันวิ่งได้เลนเดียว
ขอบคุณกองมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ